พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในอนาคตอันใกล้อย่างเช่นถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ความท้าทายของเศรษฐกิจนั้นยังคงอยู่ไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อค่าครองชีพที่สูงขึ้นไม่เฉพาะเพียงแต่ประเทศไทยแต่ประเทศหลักๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและยุโรปเนี่ยกำลังจะอยู่ในภาวะที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการปรับตัวของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการในแง่ของการส่งออกนั้นเนี่ยคงจะต้องมีการจับทิศทางนะคะเศรษฐกิจเป็นอย่างดี แล้วก็การใช้จำนวนปริมาณส่งออกนั้นเนี่ยอาจจะมีการมีผลกระทบได้ เพราะฉะนั้นมีการปรับในเรื่องของ supply chain และอื่นๆนะคะ ประเทศจีนที่ล็อกดาวน์นั้นส่งผลที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถือเป็นจำนวนนั้นมากที่สุดนะคะ แต่ว่าในระยะอนาคตอันใกล้เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้น แต่ว่าเราคงไม่เห็นในปริมาณที่เท่ากับก่อนโควิดในระยะเวลาอันสั้นหรือภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะคะ หลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยค่ะมีการคาดการณ์ว่าน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป แต่ว่าปริมาณการนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยอาจจะมีการปรับแล้วก็มีโอกาสใหม่มากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวจีนยังเป็นหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เป็นใน สิบ top สิบ เนี่ยมี ห้า ประเทศในอาเซียนแล้วรวมทั้งอินเดียและแอฟริกาและ Middle East ด้วยก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ที่เราควรให้ความสนใจค่ะ ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจยังคงอยู่ค่ะในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะคะอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งค่าครองชีพ ให้จับตาหลักๆเลยประเทศหลักๆ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรแล้วก็ยุโรปที่มีการวิเคราะห์มาจากหลากหลายสำนักแล้วว่าปีหน้าเนี่ยจะถือว่าเป็นภาวะที่ยากลำบากหรือมีการถดถอยมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลย เพราะฉะนั้นจะมีผลกระทบต่อเรานั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องสร้างในเรื่องของความแข็งแกร่งของธุรกิจหรือเศรษฐกิจนั้นเนี่ยภายในให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นภาวะที่ยากลำบากนะคะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจคนไทย แล้วก็ท่านผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ค่ะ ว่าเราสามารถผ่านตรงนี้ไปด้วยกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราปรับตัวแล้วก็ปรับโครงสร้างขององค์กร เพื่อพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงแบบ reset ที่จะกำลังก้าวก้าวเข้ามาถึงค่ะ